กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา ที่เคารพกับผมนายกิตติ วะสีนนท์รองประธานคณะกรรมาธิการ กิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ คนที่หนึ่งได้รับมอบหมายจากท่านประธาน กล้านรงค์ให้รายงานผลการพิจารณาศึกษาตามที่ คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาได้ มอบหมายซึ่ง เอกสารรายงานก็ปรากฏ ต่อหน้าท่านสมาชิกเป็น เอกสารสีฟ้า ผมขออนุญาต นำ ข้อความที่อยู่ใน รายงานศึกษาซึ่งจริงๆก็สอดคล้อง กับที่ท่าน รัฐมนตรีได้กรุณา แจ้งให้ที่ประชุมทราบแล้วก็ท่านรองเลขาก็ได้ พูดไปแล้วแล้วก็สอดคล้องทางรายงานของคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ได้มีการกล่าวถึงรัฐธรรมนูญ2มาตรา ก็คือมาตรา 180 ที่เกี่ยวข้องกับการ ที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งข้าราชการฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือน ในระดับปลัดกระทรวงอธิบดีหรือเทียบเท่าซึ่งก็ มีเว้นไว้ว่ากรณี ที่พ้นจากตำแหน่งเพราะความตายเกษียณอายุหรือพ้นจากราชการเพราะลงโทษก็เป็น ละไว้ในฐานเข้าใจว่าจะเป็นการกราบบังคมทูลเพื่อทรงทราบเช่นเดียวกับมาตรา 109 ซึ่งเป็นการ ที่กำหนดถึงกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งให้ผู้พิพากษาและตุลาการพ้นตำแหน่ง ในเรื่องนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีก็ได้กรุณาพูดไปแล้วว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงระบุถึง ในกรณีข้าราชการ อัยการโดยตรงแต่ว่าก็น่าจะเทียบเคียงได้แล้วก็นำมาสู่ ขอสไลด์ที่2เลยนะฮะเหตุผลของการที่ ในช่วงต้นปีนะฮะได้มีการเสนอกฎหมายในทำนองเดียวกัน นะครับที่ได้มีการแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องกับมาตรา 190 คือแก้ไขกฎหมายเป็นกฎหมายพ่วงเลย แก้ไขพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมนะศาลเยาวชนและครอบครัวศาลแรงงาน ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้า ก็ทั้งหมดเนี่ยได้เข้า สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาโดยวุฒิสภาได้ให้ความเห็นชอบไปเมื่อวันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ฉะนั้นก็จะเห็นว่าทุกอย่างก็เป็นไปตาม ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ทั้ง กรรมาธิการก็ได้มอบหมายให้กับผมเป็นคณะทำงานร่วมกับท่านอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์แล้วก็ท่านอัครวิทย์สุมาวงศ์นะฮะ ก็ได้ดูเทียบเคียง กฎหมายต่างๆที่ได้พูดไปแล้วนะครับ ก็เห็นมีความชัดเจนขอสไลด์ถัดไป ว่าในการแก้ไขพรบระเบียบข้าราชการ ฝ่ายอัยการ 2553 ที่อยู่ข้างหน้า เราก็มีความชัดเจนก็คือเป็นการย้ายเรื่อง กรณีการ ปรับพ้นตำแหน่ง ในวงเล็บ7ถูกสั่งลงโทษให้ไล่ออกปลดออกหรือให้ออกนั้นให้เป็น นำความกราบบังคมทูลโดยไม่ต้อง รบกวนเบื้องพระยุคลบาทให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ใน รายละเอียดเรื่องนี้ก็จะปรากฏอยู่ในตารางในรายงานพิจารณา ในหน้า9นะครับที่เป็นภาคผนวกที่1ซึ่งก็จะ มีความชัดเจนแล้วก็มีการ กล่าวถึงมาตรา 55 ทั้งมาตรานะครับว่า ในกรณีอื่นเนี่ยเช่น จะ มีทั้งหมด7กรณีนะครับซึ่ง ก็ในกฎหมายใหม่ก็จะแยกไว้อย่างชัดเจนก็คือว่า 1 2 1 1 ก็คือตาย2ก็คือพ้นจากราชการ เกษียณอายุนะ3ได้รับอนุญาตให้ลาออกแล้วก็นำวงเล็บ7ที่จะเป็น เรื่องของ ที่กฎหมายฉบับนี้พูดถึงก็คือสั่งลงโทษถูกสั่งลงโทษไล่ออกปลดออกหรือให้ออกให้ไปอยู่ ในกลุ่มของการนำความกราบบังคมทูล ในเรื่องนี้ก็อาจจะมีความ ไม่สอดไม่ตรงกับทางฝ่ายตุลาการทั้งหมดเพราะทางฝ่ายตุลาการเนี่ย จะให้เรื่องการลาออกเนี่ยเป็นเรื่องการ กราบบังคมทูลเพื่อที่จะ ปลดเกล้านะครับแต่ก็คงไม่ใช่หลักไม่ใช่ประเด็นสำคัญของการแก้ กฎหมายฉบับนี้นะครับก็ฉะนั้นเนี่ยโดยกฎหมายฉบับนี้ก็มีความสอดคล้อง กับ รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็สอดคล้องกับการแก้ไขกฎหมายของทางฝ่ายตุลาการผมขออนุญาต เพิ่มเติม อาจจะเป็นคำถามแต่ว่าเฟิร์นอาจจะมีทาง ผู้เข้าชี้แจงสุดจะมาจากทางสำนักงาน อัยการสูงสุดเป็นหลักก็ไม่แน่ใจ ว่าจะเรียนถาม ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีได้หรือไม่ว่า ยังจะต้องมีแก้กฎหมายอะไรอีกหรือไม่ เพื่อจะให้สอดคล้องกับ มาตรา 180 นะฮะ คือที่กำหนดไว้ที่จะให้ มี การปรับทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะ เป็นข้าราชการฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนเนี่ยให้สอดคล้องกันทั้งหมดก็คือ ในกรณีพ้นจากการเพราะถูกลงโทษเนี่ย ก็ควรจะเป็นการนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงทราบอาจจะไม่เป็นการ ตัดทอนพระราชอำนาจแต่ว่าเป็นลดพระราชภาระ โดยซ้ำ ก็ถ้าเกิดในกรณีที่ยังมีจะต้องแก้ไขก็อาจจะขออนุญาตนะขออนุญาตนำเรียนท่านประธานว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิด มีการแก้ไขแล้วนำมาสู่รัฐสภาเป็นลักษณะ เป็นกฎหมายพ่วงเพื่อที่จะให้พิจารณาไปทีเดียวพร้อมกันในทำนองเดียวกับของฝ่ายตุลาการครับขอบคุณครับ